มาฟังดาวแล้วครับกับจดหมายจากแม่ครับ
ควัน จดหมายจากแม่ ส่ง มา เนื้อจดหมายเขียนว่า ทุกตรมเจียนบ้า นาฝนแล้ง พ่อก็ซ้ำมีอันต้อง ตายเพราะมีโจรปล้นควายใช้อุบายเสแสร้ง ทั้งยิงแทงพ่อยับดับสิ้นใจ บาปซ้ำกรรมมาน้องสาวข้า เป็นไป โดนขืนใจเป็นบ้าใบ เสียคน แสนช้ำ ดังโดนเท้ายำดวงแดง ท้ายจดหมายของแม่ ระบายทุกแย่ แก่ทุกคน ข้าวไม่เหลือและเกลือไม่ พอรู้ไหมแม่เฝ้ารอขอน้ำใจลูกบ้าง หาสตังค์มาบ้านบ้างสิ เจ้า เป็นนักร้องร่ำรวยทองเงินมี ช่วยแม่ที่แม่ไรที่ไม่ พอ โอ้ยหิว หิวจนไส้กิ่วอด เอา แม่จะรู้หรือเปล่า ลูกแม่กินข้าว กับเกลือพริกผง สร้อยและแหวนที่แม่ให้มาเห็นหัวหน้าท่านยืม แล้วก็ลืมคืนให้ ถามที่ไรก็ทำเล่นองค์ ทุก เต็มคืนลูกขอคืนป่าดง หัวหน้าวงขอสร้อยคอ ผม คืน
ครบหมดเลยนะไอ้ดาว มีครบทั้งเพี้ยนทั้งคล่อมทั้งอะไรพีครบหมดเลยอ่ะ สิ่งที่ไม่ดีครบหมดเลยอ่ะ มีทั้งเพี้ยนมีทั้งไม่มั่นทำไม่มั่นใจทำนองมีทั้งคล่อมจังหวะ
แล้วนะท่อนที่โหยหิวนะอยากวิ่งเอาอะไรไปป้อนมากๆเลยอ่ะ เพราะว่าดูท่าแล้วจะไม่รอดอ่ะ
นี่แล้วดาวตอนดาวร้องเพลงอ่ะ ดูหน้าลุงเขาบ้างหน้าลุง
ลุงเขาบอกว่าเอาคนแบบนี้มาสู้กับกูเหรอ
เออ
เนี่ยพอ ผมจะตั้งใจครูก็มานี่ เอาใหม่ไหมเอาใหม่ไหม
อย่าเสียเวลาดีกว่ามาดูกันวันนี้พี่ทรงเดชร้องถล่มดาวได้หรือไม่ได้คณะกรรมการต้องตัดสินใจครับ